สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้เรียนในห้องเรียน วันนี้เรามาเรียนในสถานที่จริงนะคะ วันนี้คุณครูพาพวกเรามาที่โบราณสถานพงตึกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบูรณาการกับกลุ่มสาระต่างๆ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 5 กลุ่มสาระนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำคุณครูที่มาวันนี้นะคะ กลุ่มสาระแรกจะเป็นภาษาอังกฤษครูแฟนค่ะ
สวัสดีครับ
กลุ่มสาระต่อไปจะเป็นคณิตศาสตร์นะคะครูอุค่ะ แล้วต่อไปนะคะจะเป็นวิทยาศาสตร์จะเป็นครูพลอยค่ะ นะคะ กลุ่มสาระต่อไปจะเป็นครูปาภาษาไทย และสุดท้ายนะคะ จะเป็นที่วิชาที่พวกเราชื่นชอบ วิชาศิลปะครูสุค่ะ วิชาต่างๆ ที่เหล่านี้เราก็ได้เรียนกันในห้องเรียนกันแล้ว แต่วันนี้คุณครูจะพาพวกเรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาที่โบราณสถานพงตึกนะคะ เรามาเรียนรู้ในสถานที่จริงนะคะ จากนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณครูแต่ละฐานนะคะ ไปเตรียมนะคะ ฐานของตัวเองที่นักเรียนจะต้องเข้านะคะเชิญคุณครูค่ะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารู้ประวัติโบราณสถานพงตึกกับครูสั้น ๆ เล็กน้อยก่อนที่พวกเราจะเข้าฐานในระหว่างที่คุณครูแต่ละฐานเตรียมนะคะ
อะไรพี่
โบราณสถานพงตึกนะคะ นักเรียนถูกค้นพบเมื่อปีพศ 2470 นะคะ โดยกรมศิลปากรนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยโบราณสถานพงตึกเนี่ยเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลย หลักฐานทางโบราณคดีที่พบแสดงให้เห็นว่าเมืองโบราณพงตึกเป็นศิลปะแบบทวารวดี ได้รับอิทธิพลศิลปะจากอินเดียแบบคุปตะ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 11 และ 12 โบราณสถานพงตึกนั้น มีสร้างโบราณซากโบราณที่สร้างด้วยอิฐและศิลาแลง ตลอดจนวัตถุโบราณต่างๆ เช่น ตะเกียงโรมัน แบบสำริดพระพิมพ์ดินเผา พระนารายณ์สลักจากศิลาแลง เมืองโบราณพงตึกนั้นในอดีตเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมาก ชาวเมืองส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาพราหมณ์ ตัวเมืองตั้งอยู่บนเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ จากประเทศอินเดียทางฝั่งตะวันออกผ่านทางใต้ของประเทศพม่า เข้ามาทางด่านเจดีย์สามองค์ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเมืองที่พักของคนเดินทาง เนื่องจากเมืองตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางระหว่างเมืองที่สำคัญ ประกอบด้วยเมืองกาญจนบุรี เมืองราชบุรี และเมืองนครปฐม สาเหตุที่เมืองถูกทิ้งร้างสันนิษฐานว่า แม่น้ำเปลี่ยนทิศทางทางเดิน ซึ่งทำให้เมืองบางส่วนถูกทำลาย และทำให้เส้นทางการเดินทางทางบกเปลี่ยนแปลงไปด้วย
ใบงานที่ครูแจกให้ได้หมดทุกคนนะคะ ใบงานที่ได้งานที่จะให้ทำก็คือให้เราสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่เราอ่านก็คือแผนภาพตรงนี้ ให้เขียนลงไปว่าใจความสำคัญเนี่ยคืออะไร นะคะ โดยที่ เขียนออกมาได้กี่บรรทัด เอากี่บรรทัด2 ถึง 3 บรรทัดก็ได้ใจความสำคัญนะคะ นักเรียนมาศึกษาได้เลยค่ะ เริ่มเลย สำหรับฐานกิจกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะ ก็คือการสืบใจความสำคัญ ในฐานนี้กิจกรรมก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว เราจะได้ไปเรียนในฐานต่อไปก็คือ ฐานกิจกรรมวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว วันนี้ ครูจะให้พวกเราเนี่ย ลอง ฝึกเป็นไกด์นะครับ ก็คือ you say to invite ก็คือเชิญชวนนะครับชักชวนthe foreigner ก็คือชาวต่างชาติมาเที่ยวที่ ที่ไหนครับ พงตึก Historic Site นั่นเองนะครับอ่ะ Are you ready? อ่ะ I want to think the one sentence ก็คือคิดหนึ่งประโยค นะครับ คิดหนึ่งประโยคที่ invite the foreigner to travel this place ก็คือ มาเรียนเอ้ยมาเที่ยวที่นี่เป็นประโยคเชิญชวนหนึ่งประโยคนะครับ Are you ready? Yes. Very good นะครับ I wanted to volunteer to speak and invite the tourists in the front นะครับอ่ะ Two volunteer, show your hand, please. อ่ะโอเค stand up. อ่ะ clap your hand, clap your hand. Yeah. Number one อ่ะ you อ่ะ is first นะครับ you first. โอเค อ่ะ one, two, three.
Good morning, tourists. That is the popular place. Welcome to Phong Tuc Historic Site.
อ้าว clap your hand. Clap your hand. อ่ะ you sit down. อ่ะ and you action action ด้วยนะครับ action โอเค
ค่ะก็
อ่า
โอ้ยังคิดได้ไม่ได้เลย Good morning, tourists. This is the popular place. Welcome to Phong Tuc Historic Site.
ทุกคนทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิชาทัศนศิลป์นะครับเรื่องการออกแบบนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กับ สิ่งแวดล้อมนะครับที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นกับมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ ธรรมชาติสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็คือพงตึกนะครับ ก็คือสิ่งต่างๆที่เราเห็นเนี่ยครับ เดี๋ยวครูจะให้เรานะครับทำใบงานนะครับ สิ่งที่เราเห็นครับ หรือสเก็ตภาพที่เราเห็น ก็คือ สิ่งต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับ นักเรียนได้ใบงานแล้วใช่ไหมครับ
นะคะ
ก็เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ วาดรูปนะครับสเก็ตภาพนะครับ ตามที่เราเห็นนะครับ ตามความสนใจของนักเรียนนะครับ ว่าเราจะ วาดรูปมุมไหนนะครับ ก็เดี๋ยวให้นักเรียน ตามสบายนะครับ ระหว่างวาดเนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือว่าตั้งใจ
นักเรียนลองสำรวจรอบข้างดูนะคะ ที่นักเรียนเห็นเป็นก้อนสีน้ำตาลแดงเนี่ยค่ะเนี่ยคือศิลาแลงหมดเลย ตรงนี้ก็คือศิลาแลงนะมันเป็นศิลาแลงหนึ่งก้อนที่ทับต่อๆกันเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ นักเรียนลองดูเลยว่าเท่าไหร่ ก็ว่างเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะเพราะว่าศิลาแลงมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าพอดีเป๊ะ ดังนั้นเราสามารถวัดโดยประมาณได้ นะคะ อันนี้ก็คือความหาพื้นที่ผิวของด้านนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็มาหาด้านนี้ ใช่ไหมคะว่าเท่าไหร่ ได้ไหม ได้แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้
ทีนี้ วันนี้เนี่ยนะคะกิจกรรมของเราก็เป็นเกี่ยวกับแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบริเวณ โบราณสถานพงตึกนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเนี่ย เขียนถึงแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรนะคะ ทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตบริเวณนี้ที่เขาสามารถอยู่รวมกันได้เนาะเราจะมีแนวทางอย่างไรบ้าง เดี๋ยวให้นักเรียนแยกย้ายหาพื้นที่แล้วก็จดบันทึกพร้อมทั้งเขียนลงในใบงานได้เลยค่ะ ได้เลย
เป็นฐานสุดท้ายนะคะ เป็นฐานในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เด็กๆยังจำทฤษฎีที่เราเรียนที่ห้องเรียนได้ไหมคะ วิธีการทางประวัติศาสตร์จำได้ไหมลูก5ขั้นตอนมีอะไรบ้างคะขั้นตอนแรก การกำหนด ขั้นตอนที่2ล่ะคะ รวบรวมหลักฐานขั้นตอนที่3การตรวจสอบและการประเมินค่าหลักฐานขั้นตอนที่ ที่ 4
การวิเคราะห์ตีความของหลักฐาน
ขั้นตอนที่ 5
การเรียบเรียงและการนำเสนอ
อ่ะทีนี้พวกเรารู้แล้ว
ที่ 11 ถึง 12 เป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีต ถูกค้นพบกรมศิลปากร เมื่อตอนพ.ศ. 2470 หลักฐานที่พบตะเกียงแบบกรีกโรมัน ทำด้วยสำริดพระนารายณ์ที่สลักจากศิลาครับ
ตบมือให้เพื่อนเลยค่ะลูก ทีนี้ วันนี้นะคะ เราก็ได้ทำใบงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับไปที่โรงเรียนครูจะนำใบงานของพวกเราเนี้ยไปตรวจและให้คะแนนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรากลับโรงเรียนนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าแต่ละฐานที่พวกเราเขียนเนี่ยใบงานเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้งานเท่านี้แล้วกันค่ะ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู